จุกรูสวัสดีซาซูซิเคม วันนี้คุณครูเสียงเป็นอะไรครับ กินเป็ดเข้าไป มาดูกันเลยครับโลกและดาราศาสตร์นะครับเรื่องนี้คือโลกของเรานะครูแป๊กก็สอนไปแล้วนะครับเรื่องโลกของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างใช่ไหมถ้าแกะออกมามีสามชิ้นมีเปลือกโลกเนื้อโลกแก่นโลกแต่ละอันมีอะไรสำคัญบ้างก็บอกไปแล้วหน้าที่หนึ่งส่วนหน้าที่สองก็เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนต้องไปท่องให้ได้ crust คืออะไร continental crust คืออะไรพวกนี้ท่อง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 โอเคไหมครับ ต่อมาครับ มาดูหน้าที่สามครับหน้าที่สามเนี่ยก็คือเอาศัพท์ในหน้าที่สองเนี่ยมาเติม ทำหรือยังล่ะ ยังไม่ทำนะสิ อ่าไม่ทำก็ดูซะ mantle แปลว่าอะไรลูก ใครที่ถูกแล้วก็ถูกเลยนะครับ mantle แปลว่าเนื้อโลกจ้า เขียนเลยเนื้อโลก นะครับเนื้อโลกมีทั้งแข็งทั้งเหลวนะครับแข็งอยู่บนนะ ต่อมาครับ asthenosphere แปลว่าฐานธรณีภาคตัวนี้นะครับจะรองรับพื้นทวีปทั้งหมดเลยถ้าเมื่อไหร่ตัวนี้เลื่อนจะเกิดแผ่นดินอะไร แผ่นดินไหวนะครับ อ่า outer core แก่นโลกชั้นนอก นะครับแก่นโลกนอกตัวนี้จะเกิดสนามแม่เหล็ก นะครับทำให้โลกเราไม่โดนลมสุริยะเดี๋ยวครูแป๊กเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร นะครับ อันนี้คืออะไรครับ lithosphere นี่คืออะไรครับธรณีภาคแปลว่าธรณีแปลว่าพื้นพื้นแข็งนะครับ แปลว่าส่วนที่เป็นพื้นแข็งทั้งหมดของโลก สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้คือฐานธรณีภาคเนี่ยจะรองรับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะแข็งตัวนี้จะเหลวนะครับ Inner core คือแก่นโลกชั้นใน นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนกับโคนไอติมเลยครับคืออยู่ล่างสุดแล้วก็แข็ง ร้อนแล้วก็แข็งสุดนะครับ อ่ะหนาสุดคือชั้นไหนครับ หนาสุดคือ mantle ครับเนื้อโลก นะครับเนื้อโลกคือหนาสุด บางสุดคืออะไรครับ คือเปลือกที่รองรับมหาสมุทรครับ Oceanic Crust นี่คือบางสุด Oceanic Crust ชั้นหินเหลวหนืดชั้นหินเหลวหนืดตรงไหนเป็นเหลวหนืดตรงไหน นี่ครับฐานธรณีภาคครับ ตัวนี้จะเป็นหินเหลวหนืดขยับเมื่อไหร่แผ่นดินไหวทันที นะครับใครอยากต้มไข่ไปใช้บริการได้นะครับอุณหภูมิเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย องศา นะครับ หนาความหนาแน่นเยอะที่สุดล่างสุดครับ Inner Core นี่แก่นโลกชั้นในความหนาแน่นมากสุด ความหนาแน่นน้อยสุดอ่ะพี่แป๊กเปลือกล่างครับ Oceanic ฮะ O C E N Oceanic A N ฮะ เปลือกเปลือกเปลือกมหาสมุทรนะครับหรือเรียกอย่างว่าเปลือกล่าง ก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กโอ้นี่ออกข้อสอบบ่อยครับแกนโลกชั้นนอก outer core นะครับ outer core อุณหภูมิต่ำสุดอ้าว ถามได้ ต่ำสุดก็ต้องเย็นๆสิ Oceanic crust O C E A N I C นะครับ C R U S T อุณหภูมิสูงสุดไม่ต้องคิดมากครับแกนโลกชั้นในครับ inner core นะครับ the last one ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอโดฐานธรณีภาคครับ เอ เอส นะครับ Asthenosphere โอเคนะครับต่อมาครับดูหน้าที่ สี่ อุ้ย อะไรอ่ะพี่แป๊ก อ่านี่แหละครับนี่คือโลกครับ โลกเราเนี่ยจะมีสองแกนนะลูก โลกเรามีสองแกนนะครับบางคนบอกแกนอะไรพี่แป๊กแกน x กับแกน y หรือเปล่าไม่ใช่ครับ อันนึงเนี่ยเขาเรียกว่า แกนภูมิศาสตร์ นะครับแกนภูมิศาสตร์ก็คือพวกแกนที่เกี่ยวกับขั้วเหนือขั้วใต้อะนะครับ ขอขอเขียนคนละอันกันนะครับแกนภูมิศาสตร์ นะครับ อ่า นี่เขาเรียกแกนภูมิศาสตร์เกี่ยวกับ ทิศอะนะครับ ต่อมาอีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่าแกนแม่เหล็กครับ แกนแม่เหล็กไอ้แกนเนี่ยฮะแกนแม่เหล็ก มีสองแกนครับ แกนแม่เหล็ก นะครับ แกนภูมิศาสตร์เนี่ยจะเป็นตัวบอกทิศครับ ถ้าแกนภูมิศาสตร์ด้านบนเนี่ยจะเป็น ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกเหนือ นะครับส่วนถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยแกนภูมิศาสตร์ด้านล่างจะเป็นขั้วโลกใต้ นะครับ แต่ถ้ามองเป็นแม่เหล็กเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเป็นขั้วแม่เหล็กใต้ครับ นี่ฮะ ขั้วแม่เหล็กใต้ จะอยู่ขั้วโลกเหนือหรือทิศเหนือ แต่ถ้า ขั้วโลกใต้เนี่ย จะเป็นขั้วแม่เหล็กเหนือนะครับสลับกัน ขั้วแม่เหล็กกับขั้วภูมิศาสตร์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนึงมองในในมิติของแม่เหล็กอีกอันนึง มองในมิติของทิศทางภูมิศาสตร์ นะครับ โอเคนะ ทีนี้เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนเสื้อเกราะป้องกันโลกเราไว้ครับนี่นี่คือโลกเราและเส้นแรงแม่เหล็กก็คือเส้นที่มันตาเรามองไม่เห็นนะครับแต่มันมีอยู่จริง ตาเรามองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงนะครับมันเป็นเหมือนเสื้อเกราะที่มาคอยป้องกันโลกเราไว้เวลาอะไรจะเข้ามาชนมากระแทกโดยเฉพาะรังสีเนี่ยจะติดพวกนี้ ติดเส้นแรงแม่เหล็กนะครับเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยจะพุ่งจากไหนครับ พุ่งจากขั้วแม่เหล็กเหนือครับ นะครับขั้วแม่เหล็กเหนือ นะครับพุ่งพุ่งออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือไว้ใช้ตัวย่อว่า N แล้วกัน นะครับ จะพุ่งออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ครับ สมมุติว่า อันนี้คือแม่เหล็กคือแท่งแม่เหล็ก ฝั่งนี้คือขั้วแม่เหล็กเหนือ ฝั่งนี้คือขั้วแม่เหล็กใต้ นะครับสิ่งที่ตาลูกมองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงก็คือ มันจะมีเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยวิ่ง วิ่งออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือไปหาขั้วแม่เหล็กใต้ครับ นี่ฮะจะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่ นี่ฮะ เส้นแรงแม่เหล็กเป็นเหมือนกับเส้นบางๆแต่พออยู่รวมกันก็จะป้องกันเป็นเสื้อเกราะให้โลกเราได้ นี่จะวิ่งอย่างนี้ฮะอ่า แล้วก็ นี่ฮะ อันนี้ก็เรียกขั้วแม่เหล็กเหนืออันนี้เรียกขั้วแม่เหล็กใต้ นะครับส่วนเข็มทิศเนี่ย มันจะไปทางเดียวกับเส้นแรงแม่เหล็กครับ เส้นแรงแม่เหล็กไปทางไหนเข็มทิศก็ จะวิ่งไปทางนั้นด้วยนี่ลักษณะของเข็มทิศ เข็มทิศจะวิ่งตามแนวของเส้นแรงแม่เหล็กครับ เข็มทิศจะวิ่งตามแนวของเส้นแรงแม่เหล็ก โอเคไหม อ่าจะไปช้าๆนะ อ่าเพราะฉะนั้นความรู้ในหน้านี้ก็คือลูกต้องรู้ก่อนว่าขั้วโลกมันมีสองแบบนะครับขั้วภูมิศาสตร์กับขั้วแม่เหล็ก ถ้าขั้วภูมิศาสตร์เหนือจะเป็นขั้วแม่เหล็กใต้ขั้วภูมิศาสตร์ใต้จะเป็นขั้วแม่เหล็กเหนือ ส่วนเส้นแรงแม่เหล็กก็คือเส้น ที่มันโผล่ที่มันวิ่งเป็นเกราะป้องกันโลกให้เราอยู่เป็นเสื้อเกราะแต่ตาเรามองไม่เห็นจะวิ่งจากขั้วแม่เหล็กใต้ไอ้ขั้วแม่เหล็กเหนือไปหาขั้วแม่เหล็กใต้ นะครับแต่ขั้วแม่เหล็กเหนือเนี่ยจะเป็นขั้วโลกใต้นะ ระวังนะครับส่วนเข็มทิศจะชี้ไปทางทางเดียวกับเส้นแรงแม่เหล็ก นะครับเข็มทิศเนี่ยเวลามันชี้เนี่ยตรงนี้จะทิศมันจะชี้ไปทางทิศเหนือ นะครับเนี่ยจะชี้ไปทางทิศเหนือ นะครับ หรือจะชี้ไปทางขั้วแม่เหล็กใต้ก็ได้แล้วแต่จะเรียก ชี้ไปทางทิศเหนือหรือขั้วแม่เหล็กใต้นะครับ เอาละสมมุติว่า คราวนี้เอาเป็นขั้วแม่เหล็กเหนืออยู่บนขั้วแม่เหล็กใต้อยู่ล่าง นะครับมันก็จะวิ่งเส้นแรงแม่เหล็กก็จะวิ่ง นะครับแบบนี้ จากขั้วแม่เหล็กเหนือมาขั้วแม่เหล็กใต้ พวกสัตว์บางชนิดที่มันสามารถรู้ทิศได้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันจับสัญญาณของเส้นแรงแม่เหล็กได้นี่แหละครับซึ่งมนุษย์เนี่ยจับสัญญาณไม่ได้เดี๋ยวต้องใช้เข็มทิศช่วย นะครับอ่านี่ฮะ แสดงว่าตอนนี้ทิศเหนืออยู่ด้านล่างโอเคไหมครับทิศเหนืออยู่ด้านล่าง นะเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแม่เหล็กขั้วเดียวกันถึงผลักกันวันนี้จะได้คำตอบครับ สมมุติว่าครูแป๊กเอา ขั้วแม่เหล็กเหนือมาชนกันเอง เอาขั้วแม่เหล็กเหนือมาชนกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละเส้นเนี่ยแต่ละแต่ละแม่เหล็กเนี่ย ก็จะปล่อยสัญญาณสนามแม่เหล็กของตัวเองออกมา โดยทิศทางในการวิ่งของมันเนี่ยก็คือวิ่งจากขั้วแม่เหล็กเหนือของตัวเอง ออกไปหาขั้วแม่เหล็กใต้ของตัวเอง เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้มันก็ หลักการเดียวกันก็คือปล่อยสัญญาณออกมาแล้วก็วิ่งไปหาขั้วแม่เหล็กใต้ของตัวเอง ลูกเห็นลักษณะลูกศรไหมว่ามันจะผลักกันมันจะดันกัน เนี่ยเพราะนั้นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแม่เหล็กขั้วเดียวกันจนถึงจนจะถึงผลักกันไงเพราะมันเกิดเส้นสนามแม่เหล็กชนกันเองอย่างเงี้ยครับ ปะทะกันเองแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ นี่ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย อุ้ย เดี๋ยวขอเปิดแสงสว่างนิดนึงอ่า นะครับนี่ในหน้าที่เท่าไหร่ครับครูแบ๊กเปิดแสงสว่างแป๊บนึงนะ โอเค นะครับอันนี้คือในหน้าที่สี่ครับเรื่องเส้นแรงแม่เหล็ก ผ่านนะครับจดเสร็จแล้วเปิดหน้าที่ห้าจ้ะ เปิดหน้าที่ห้าจ้ะ โอ้ยอะไรเนี่ยพี่แป๊กอะไร ประโยชน์ครับ ประโยชน์ของสนามแม่เหล็กครับผม สนามแม่เหล็กมีประโยชน์อะไรบ้างครับพี่แป๊ก เยอะแยะตาแปะเลยฮะ นะครับ อ่ะมาดูนี่ครับ ประโยชน์ของสนามแม่เหล็กนะเจ้านักเรียน จดเลยจ้ะนักเรียนจดเลย นี่ หนึ่งป้องกันลมสุริยะ จดเลยครับจดเลย ประโยชน์ของสนามแม่เหล็กนะครับ ป้องกันลมสุริยะ อะไรอีก อะไรอีก สัตว์หาทิศทางได้นะครับเพราะว่าสัตว์มันจะ มีสัญญาณสนามแม่เหล็กของตัวมันเองด้วยมันจะรู้ว่าทางไหนทิศเหนือ สร้างเข็มทิศ นะครับอันนี้ก็มนุษย์เอามาประยุกต์ในการสร้างว่าทิศเหนือไปทางไหน ทำให้แร่เหล็กมีสมบัติเป็นแม่เหล็กได้นะครับ พูดง่ายๆถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กเหล็กก็ไม่สามารถเป็นแม่เหล็กได้ ลมสุริยะคืออะไรพี่แป๊กนี่ครับคุณน้อง ลมสุริยะคือตัวนี้ครับ แสงอาทิตย์เนี่ยจะมีลมร้อนๆออกมานะครับลมตัวนี้ถ้าโดนโลกเรานี่งานเข้าเลยครับ แต่ลูกเห็นไหมที่กูแป๊กจุดจุดตรงนี้นี่คือโลกนะ ลูกเห็นเส้นเหมือนกับ ตัวแมงมุมตรงนี้ครับนี่คือสนามแม่เหล็กโลกนะในนี้ถ่ายภาพถ่ายจากอวกาศนะครับ ครูแป๊กนั่งบั้งไฟไปถ่ายมาให้เราดูเนี่ย นะครับ ก็คือโลกเราจะมีสนามแม่เหล็กเนี่ยออกมาปกป้องตัวเองเต็มเลยพอลมสุริยะพัดมามันชนกับสนามแม่เหล็กไง เนี่ยมันก็เลยอ้อมออกนี่ โอเคไหมครับ ทำให้โลกเราไม่ได้รับความร้อนแต่ก็มีบ้างครับที่สนามแม่เหล็กหลุดออกหลุดเข้ามาในโลกได้ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่สนามแม่เหล็กหลุดเข้ามาโลกได้เนี่ยเราจะเห็นสีของแสงเนี่ยเป็นสี สีแปลกๆมากเลยครับ เขาเรียกรังสีออโรรานะครับหรือที่เราเรียกแสงเหนือแสงใต้ นะครับ ถามว่าทำไมครูแบ็กมาเรียกแสงเหนือแสงใต้ล่ะเดี๋ยวจะบอกครับ คือสนามแม่เหล็กโลกของเราเนี่ยนะ โลกของเราเนี่ยมีสนามแม่เหล็กใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเอาวาดรูปอีกทีหนึ่งนะครับน่าเกลียดในโลกเนี่ย แล้วลมสุริยะเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันมีเกราะป้องกันก็คือตัวสนามแม่เหล็กป้องกันอยู่แบบนี้ใช่ไหม นี่สนามแม่เหล็กป้องกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเป็นเกราะป้องกันตามภาพข้างบนนะแต่ขอวาดเล็กนิดเดียวพอแต่ลูกอย่าลืมว่าข้างล่างมันมีช่องครับ เนี่ยเนี่ยทิศด้านบนเนี่ยทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยมันยังมีรูอยู่ครับบางทีลมสุริยะก็หลุดเข้ามา ในรูนี้ได้ แล้วเกิดเป็นสีม่วงสีเขียวสีท้องฟ้าเป็นสีแบบสีลุ้งเลยอ่ะสีแบบไปไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูเปิด Google ดูอ่ะพิมพ์คำว่าแสงเหนือแสงใต้ลูกจะเห็นเลยฟ้าเป็นสีตอนนี้มันเกิดจากลมสุริยะเข้ามาในโลกแล้วเห็นเป็นเป็นสีสีนะครับเข้ามาตามขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เลยเรียกว่าแสงเหนือแสงใต้ นะครับเรียกรังสีออโรรานะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ เปิดไปหน้าที่ ห้าใช่ไหมไอ้หน้าที่ห้าที่เขียนว่าจบคลิปสองครับ จบคลิปสอง โอเคนะ ทีนี้ ฝากการบ้านนิดนึง ค่อยเฉลยในคาบต่อไปไปทำดูก่อน นะครับ ก็คือการบ้านหน้าหก นะครับ การบ้านหน้าหกหน้าเจ็ด นะครับ แล้วก็หน้าแปด แล้วก็หน้าเก้าครับ โอ้ การบ้านหกถึงเก้าครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ เปิดดูได้ อันนี้จะเฉลยในห้องนะครับ เฉลยในเฉลยในคลิปต่อไปนะครับ แต่ต้องไปลองทำดูก่อน เขียนหน่อยครับ เฉลย คลิปต่อไป นะ แต่ไปไปลองทำดูหน่อยถูกผิดยังไงค่อยมาแก้กันนะครับ แต่ถ้าลองทำดูเราจะได้ความรู้ด้วยตัวเองก่อน โอเค เจอกันเมื่อชาติต้องการ สวัสดี